ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ เรื่องราวของคนรุ่นใหม่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้ต่อยอดองค์ความรู้ในชุมชนเกี่ยวกับผ้าผืน เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม และทำให้คนชุมชนได้มีรายได้มูลค่าทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
จีรวรรณวงศ์ปัสสาหรือออย คือหนึ่งในคนรุ่นใหม่ที่ลาออกจากงานประจำและกลับมาอยู่บ้านในอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อช่วยที่บ้านแปรรูปผ้าฝ้าย แม้เธอจะเรียนจบด้านก่อสร้างมาแต่งานประเภทเย็บปักถักร้อยก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเรียนรู้
ในสายก่อสร้างเนี่ย มันแม่หญิงนี่จะบ่ค่อยแบบคุมคนได้จั่งซี้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน มันมีความอึดอัดใน ในสายงานของเจ้าของ ก็เลยลาออกจากงานค่ะ ก็กลับมา มาช่วยที่บ้าน
ที่นี่ทำงานในลักษณะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีการรวมตัวของผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อทอผ้าเป็นผืนทำให้มีผลิตภัณฑ์ไม่หลากหลายนักส่งผลให้ตลาดแคบ เมื่อตลาดอิ่มตัวจึงขายได้ยากนี่คือจุดเริ่มต้นให้ออยเข้ามาหาวิธีแปรรูปผลิตภัณฑ์
ก็ไปศึกษาค่ะ ไปอบรม หน่วยงานใดเปิดอบรมก็ไปอบรมเบิดเลย ไปทุกงาน ก็ได้ความรู้ตรง ตรงการที่หน่วยงาน อ่า พาไปอบรมนี่แหละค่ะ เอากลับ กลับมาปรับใช้
ผ้าฝ้ายย้อมครามคือผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมและสร้างชื่อให้กับกลุ่มแต่ออยคิดว่าหากมีวิธีย้อมผ้าที่หลากหลายขึ้นด้วยวัสดุใหม่ๆจะทำให้ผ้ามีสีสันที่แปลกใหม่ขึ้นจึงทดลองย้อมผ้าด้วยวัสดุหลายประเภท เมื่อได้ผ้าที่มีสีสันต่างออกไปการเปลี่ยนรูปแบบการตัดเย็บจึงเกิดขึ้นออยเป็นคนออกแบบเสื้อผ้าในร้านโดยทดลองใช้ผ้าหลายเฉดสีในตัวเดียวกันทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา
ถ้าเป็นรุ่น รุ่นของแม่เนี่ย เพิ่นก็จะบอกว่าข้อยเคยขายได้แบบนี้ ข้อยก็จะขายแบบนี้ พอมารุ่น รุ่นหนูปุ๊บก็ลอง ลองเปลี่ยนสี ลองเปลี่ยนวิธี เอ่อ เอาสีสันเพิ่มเข้าไป
ปัจจุบันสินค้าทั้งหมดที่ออยออกแบบถูกวางจำหน่ายทั้งที่บ้านห้างสรรพสินค้าทั้งในและต่างจังหวัดรวมถึงขายในตลาดออนไลน์ด้วยซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผ้ารูปแบบดั้งเดิมขึ้นอีกหลายเท่าตัว
เริ่มแปรรูปมาเป็นเสื้อผ้าเนี่ย เราจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ บ่แม่นว่าจะได้ลูกค้าผ้าซิ่น ลูกค้าเสื้อผ้า คือเราได้สองตลาดเลย มันเป็นการเพิ่ม เพิ่มรายได้มาอีก อีกเท่าหนึ่งค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมีความสุขว่าลูกหลานนั่นเอาไปตัดแล้วก็งามก็ ก็หนึ่งมีความสุขทางใจสองหลังจากเคยปันกันได้เทื่อละสองพันสามพัน พอลูกหลานเขามาเฮ็ดแล้วนี่มันจะได้คนละหมื่นหรือคนละเก้าพัน มันก็สร้างขวัญกำลังใจ ให้คนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของคนรุ่นใหม่กลับบ้านที่หาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองได้ โดยอาศัยทั้งต้นทุนที่ครอบครัวสร้างไว้ให้ และไม่ลืมที่จะแสวงหาโอกาสในการทำมาหากินให้ตัวเอง นับเป็นการกลับบ้านที่คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน